ก็ว่าอยู่ขันนั้นเป็นแม่ขันเป็นอีพลอย มันก็สิขอดแล้วว่างัวคือ4 เดือนหนึ่งว่ะ
อืม
หนูก็เลยงงเลยเนี่ย
ลูกอีพ้อยกับ
อรุณสวัสดิ์นะทุกคน เช้าเช้าวันนี้สมาชิกครบ ทั้งคนและวัว โอ้ยกาแฟฉัน ดูกาแฟฉัน
คือแต่เนี่ยเจ็บหัวข่อยท่านได้เจ็บอยู่ตัวหนึ่ง
อันนี้ชื่อว่าอย่าง ตัวนี้ชื่ออะไร
คิดตัน
กิตตัน โอเค
ผู้อยู่ไกล
เจ้าของวัวมาแล้วนะทุกคน เจ้าของวัวที่ต้องได้ใช้เงิน แต่เราเจ้าของวัวที่จะเลี้ยงวัว อากาศชื้นนะทุกคน เริ่มจะเปลี่ยนฤดูกาลแล้ว หมอกลงแรงมาก
เจ็บอยู่เหมือนกันอ่ะ
หมอกลงแรง
ใช่ไม่เจ็บมัน
ก็ดูแลสุขภาพเด้อ
ออกไปแล้วก็
น้ำไหลหลากหลายที่ เก็บของขึ้นที่สูงนะ ขอให้ปลอดภัยทั้งคนและสัตว์
มาเห็ด
ทรัพย์สมบัติ หาใหม่ได้ นะ
ไปพอด้วย
สกาย
โอ้ใช่ว่าเป็น
สกาย สกาย วันนี้วันที่12แล้วนะ ยังไม่คลอดเลย แม่พลอย
เดี๋ยวไปอย่าบังกล้อง เออ อย่างนั้นแบบนี้หนู เป็นยังไงนี่
ทน
ปล่อยอีหลาอีหลา เอิ้นมันอี
ยังมีคลอดเลยแม่พลอยทำไงเนี่ย
เอิ้นมันอีหยัง
อันนี้
12แล้ว เลทมาวันที่6แล้วนะทุกคน
อันนี้
แล้วก็ลุ้นกันมากเลย
เข้าไปต้องจำมันหรอก
หนูเห็นไม่หนูจับแม่
ทุกคน
บัดแม่มันคือให้จับเนี่ย
มันบ่คุ้นชินเอ้า มันบ่คุ้นชิน
ไม่หนูจับ
มา
นี่มันบ่อยแม่จับคือกันล่ะ นี่มันก็ให้แม่จับ
ให้ไปกรอกนมมันยังนี่ จะไปกรอกนมมันยัง
ยังไม่ได้ปอกเลยซันนี่
ซันนี่
นี่น้ำมันนี่จะว่าอันนี้ยัง
สกาย
ไอ
เดี๋ยวนะจะไล่เพชรดิกีให้ฟัง ถุงทองมาอยู่กับเรา ออกลูกมาเป็นคริสตัน คริสตันออกลูกมาเป็นซันนี่ แล้วก็ถุงทองฟิชลิงอีกทีนึง ออกลูกมาเป็นถุงเงิน ถุงเงินยังไม่ได้เป็นสาวเลยยังไม่ผสมถุงทองออกลูกอีกครั้งหนึ่งมาเป็นสกายนะ แล้วก็แม่พลอยออกลูกมาเป็นไดมอนด์ไดมอนด์ไปเที่ยวแล้ว แล้วก็ฟิชลิงอีกทีนึงออกมาเป็นมันนี่ มันนี่ก็กำลังจะเป็นสาวซ้ำน้อย แม่พลอยก็กำลังจะคลอด ลูกของมิสเตอร์อันดามัน USA UK ตาเหลียว UK
จำหัวเจ้าของก็
ตาเหลียว UK
เออ
You understand?
เออ
Okay, let's go mom Sky.
โอเคโอเค มันเลี้ยงว่ามันเลยมันรู้ว่ามันรู้
เดี๋ยวกันสองตัว
มันคือกันดิพ่อ
แม่นเท่าไหร่แก่แล้วดิ
ตาเหลียวจำบัว
ยังก็สิบ่ฮู้ว่าเจ้าของอยู่นี่
นี่คือไล่ไดแกรมนะทุกคน ไล่ไดแกรมให้ฟัง
ว่าพอจะได้ชื่อสิบ่ฮู้ว่าเจ้าของอยู่นี่
สุดยอด นี่เดี๋ยวถ้าจะให้ท้องได้ทุกปีถุงทองต้องผสมภายใน เดือนมกรานะทุกคนซึ่งความน่าจะเป็นได้สูงอยู่แล้ว นี่ ถุงทองต้องผสม เดือนมกรา ภายในเดือนมกรา
จิ้ม คุณไปท้ายเอาสวนไปโปรโมทซอยแม่แขกให้ลูกผมไปขายของ
สุดยอด ดูสิ นิ่งมาก มีความสุขเสียเหลือเกิน
เออมัน เบิ่งคนนอนที่มือจอบแต่เจ้า ย่านเจ้าออกบ่หูเห็น
จอบแต่งัว มือนี้วันที่6แล้ว เลทมาวันที่6กำหนดคลอดวันที่6วันนี้วันที่12เดือน10ปี64มาลุ้นกันทุกคนหมอก็เพิ่งเคย X อันดามันหน้าตาจะเป็นยังไงเคยเห็นแต่ของลูกค้า เดี๋ยวจะลองดูว่า อะไรวะสติงอะสติงเลเหรอ
ไม่กินอาหารไหม
เห็นของวัวของลุงสงอะสะโพกมันใหญ่แล้วท้ายมันลึก ลองดู
บ่ลงสงอ่ะ
ใช่ปะวะสติงเลไหม
ต้องหนิงต้องหนิงต้องหนิง
เดี๋ยวต้องดู
ต้องหนิงต้องหนิงต้องหนิง
เอามาใส่คริสตัลไงมันสูงยาวได้ ด้านนั้นมันย้อนแสงนะทุกคนอันนี้มันไม่ย้อนแสงเป็นไงสีสุดยอด สีง่วงกับสีหนึ่งสีเสือคนกับสีหนึ่งสีสินกับสีหนึ่ง ตัดกันมาขนาด
ออกแต่เนี้ย
Hello ตัวนี้ชื่ออะไร
ซื้อหยัง ตัวนี้ซื้อหยัง
ตัวหยังถามพ่อ
พ่อตัวนี้ซื้อหยัง
เงิน
ถุงเงิน ถุงเงิน
เงินสีสวย
ถาม
ถุงเงินสีสวย
เงินสีสวย
ตัวนี้จักเดือนแล้ว
14 เดือน
4 เดือน
เห็นไหม ไม่ใช่เจ้าของวัวนะทุกคนแต่ตอบเป๊ะเลย แล้วก็ต้องผสมภายในเดือนมกรา กุมภา
อีก4 เดือน
ถูกต้อง
เป็น 18 เดือน
ใช่ จริงๆมันเป็นสัตว์มาแล้วหลายรอบละ
แต่ว่าท่านไหนผสม
Yes yes
นุ่มกระตึ้งเหรอ
ดูดิ เห็นไหมมันชอบให้จับดูท่านะท่ายืน ดีนะไม่แกว่งหางยกหางแล้วเนี่ย ยกหางสิลูก
มาแล้วเรื่องนั้นกันไปทางเดียวทางเวลาเก่าอ่ะ
เห็นไหม
มันบ่คอยขุนเนาะมันขุนไผมันก็ยางหาพุ่นเนาะ
เนี่ย แล้วตัวนี้ชื่ออะไร
ไอ้ถุงเงิน
ตัวนี้ชื่ออะไร
สกายสกาย
เออ แล้วตัวที่จับอยู่ชื่ออะไร
ถุงทอง
อืม
อันถุงเงินอันนี้ถุงทองอันนั้นสกาย สกายหน่อย
สกายวอล์กเกอร์ นะ อรุณสวัสดิ์นะทุกคน เช้านี้ดูแลสุขภาพเด้อขอให้ พื้นที่ FC สุรินทร์บอกว่าน้ำจะท่วมฟาร์มแล้ว รีบขนย้ายวัวด่วนนะทุกคน ขนวัวขึ้นอยู่ที่สูงนะ ขอให้ปลอดภัยทั้งคนและสัตว์ นะ จ๊ะ ดูแลสุขภาพเด้อทุกคน เฝ้าวัวต่อไปยังไม่คลอดเลย แม่พลอย
ขอดมือแรกเนี่ย